ก็คือว่าบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านที่ผมอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แบบว่าเด็กๆแล้วกลับเข้าบ้านมาสภาพก็คือว่า โดนรื้อโดนเอาไปทุกอย่างเลยครับแล้วก็ของทุกอย่างในบ้านโดนขนออกไปหมดครับก็แอบตกใจครับว่ามันก็สะเทือนใจบ้านหลังนี้เราอยู่กันมาเป็น10ปีแล้วเหมือนว่ามันโดนทำลายโดยคนบางคน ก็คือว่าบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านที่ผมอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แบบว่าเด็กๆแล้วเสร็จแล้วมีการที่ว่าย้ายบ้านใหม่ แล้วก็บ้านหลังนี้ก็ประมาณว่า3เดือนกลับมาที3เดือนกลับมาที3เดือนกลับมาทีมาเอาจดหมายมาเอาของมาดูนี่มาดูนู่นครับเสร็จแล้วมีช่วงหนึ่ง3เดือนนั้นหายไปปุ๊บ แล้วก็กลับมาใหม่แล้วก็กลับเข้าบ้านมาสภาพก็คือว่า โดนรื้อโดนเอาไปทุกอย่างเลยครับก็คือว่าประตูครับไม่ถูกตัดโซ่ตรวนออกนะครับแต่ว่าหน้าต่างทุกบานโดนทุบเพื่อเอากรอบเฟรมแล้วก็ของทุกอย่างในบ้านโดนขนออกไปหมดครับ รวมถึงพวกแอร์รวมถึงพวกหลายๆอย่างด้วยครับ แล้วก็ยังมีรถอีก1คันครับที่โดนถอดเบาะถอดล้อแล้วก็ รู้สึกเครื่องยนต์จะหายไปด้วยครับเป็นรถ Citroen ครับ ดำเนินคดีไม่ได้ดำเนินคดีครับเพราะว่าเกิดสาเหตุจากว่า ผมรู้สึกว่ามันดำเนินคดีไปแล้วต่อให้จับคนร้ายได้ผมรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายได้ ระดับที่เราเสียหายไปแล้วมันรู้สึกว่าเราเสียเวลาเราด้วย ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือบ้านเราก็มีเห็นว่ามีการเรโนเวตแล้วใช่ไหมคะหรือว่ายังไงบ้างตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับๆมีการเรโนเวตแล้วก็ขายไปแล้วครับ
อันนี้พอเรามาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยค่ะแล้วเหมือนที่เราหายไปแค่3เดือนแล้วมาเจอแบบเนี้ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างช็อกหรือว่าอะไรยังไงบ้างคะคุณหอ
ก็แอบตกใจครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็นจำนวนเงินที่สูงอะไรขนาดที่ว่า มันก็กระทบกับเราแหละครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็สะเทือนใจที่ว่าบ้านหลังเนี้ยในมูลค่าทรัพย์สินผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เยอะอะไรหรอกครับแต่ว่ามันสะเทือนจิตใจที่ว่าบ้านหลังนี้เราอยู่กันมาเป็น10ปีแล้วเหมือนว่ามันโดนทำลายโดยคนบางคนเหมือนความทรงจำเก่ามันก็กลับมาครับประมาณนั้นมากกว่า เสร็จแล้วผมมองว่าก็ยังดีที่ว่ารูปรับปริญญารูป ที่เป็นความทรงจำของครอบครัวเราก็ยังอยู่ในบ้านหลังนั้นครับถึงแม้ว่าทรัพย์สินมีค่ามันจะหายไป ผมรู้สึกว่าต่อให้เขาอาจจะเป็นผมอาจจะมองว่าอันนี้เป็นอาชีพเขาซึ่งมันไม่สุจริตแน่นอนที่ว่าไปเข้าไปขโมยบ้านของคนอื่นผมมองว่ามันมีอาชีพดีๆอีกเยอะครับที่จะไม่ต้องมานั่งขโมยหรือเป็นอาชีพที่ว่ามานั่งขนของบ้านคนอื่นมันอาจจะสร้างความเดือดร้อนแก่คนอื่นถึงแม้ว่าโอเคคุณอาจจะมองว่าบ้านบ้านนั้นเป็นบ้านร้างเขาคงไม่ได้กลับมาแล้วแต่สักวันหนึ่งอย่างเช่นวันเนี้ยครับผมกลับบ้านมาผมเห็นสภาพอย่างงี้มันก็สะเทือนใจครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ